มา ขอเจอหน่อย ตึงแค่ไหน ฟูบานนะครับ ตกลงว่าเองจะฟูหรือเองจะบานนะครับ
瞧那沙尘，他要来了！
ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีหยังวะ อีหยังวะเนี่ยโอ้โหโดน เฮ้ย หลบยังไงล่ะครับ อุ้ยเดี๋ยวตีไม่เข้า เดี๋ยว เอ้าตีไม่เข้าอ่ะยังไงวะเนี่ย เฮ้ยตีไม่เข้าเอ้ยตีเข้าแล้ว โอเค โอ้ยอย่างโหหลายทีเหรอวะ นี่ไงมันมีหัวด้วยเออมันมีหัวด้วยใช่ มันมีหัวด้วย ไอ้หนูตัวนั้นมันถือหัวไปด้วยครับมันจับด้วงไปแล้วถือหัวไป แล้วหัวมันอยู่หลังด้วงอ่ะ โอ้ย เอาไปกิน แบม อีหยังวะโอ้ยแค่เอามือลงมาก็มี damage เหรอ แป๊บนึงนะครับ แป๊บหนึ่งพี่ด้วง โอ้เซ็ตย่อแตกไวจัด ไวเหลือเกิน โอ้โหมันเอามือนุตีนี่ว่ะ มองมันก็จะเห็นเลยเป็นพันนะครับแรงจัด แรงไหมล่ะทำอะไรเอาขุดดินหนีแล้ว ตีที่แขนครับโอเคครับ <laughs> จะโผล่มากระทืบเรานะครับ อุ้ย อันแน่อันแน่ อุ้ยอีหยัง ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่โอ้เราเป้าให้เองยี่ดี
躲开！
อึบจับ โอ้ยเอาอย่าโดนดิเหรอ เมื่อกี้เรา perfect dodge แล้วไม่ใช่เหรอ มันดังฟิ้งไปแล้วอะ ไปอีกแล้วเออบ้าเอ้ย ปิ้ง เอาไปไหน เอามาดิตราบใดที่กองยังคงดังเจ้านั่นจะไม่หนีแต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นมาดิครับพระราชา
只要我的手在，跑不了。
ตีกองเออตีกองให้หน่อย โอ้ย เหมือนโดนบังคับเว้ย แล้วเนี่ยหัวอยู่ข้างบนข้างหลังมันนั่นน่ะ ฮะ ทำอะไรวะ แล้วมีทางให้ขึ้นด้วยเอ้าขึ้นได้ด้วย
正是现在，夺了他的宝物！
ทำอะไรวะเนี่ย ตรวจสอบ อ๋อดึงตาออกมา เนี่ยหัวเนี่ยที่ไอ้หนูมันเอาไปถือเว้ย แล้วมันก็เรียกด้วงมา
我来助你。
ข้าจะช่วยเจ้าเอง มาแล้วจ้า เออเอามีคนช่วยว่ะ โอ้โหตัวโคตรใหญ่มา อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้ มันเล่นเราว่ะมันเล่นเราว่ะ โอ้ย เดี๋ยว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  อย่างวะอ้าวไม่ต้องโอ้ยโอ้โหแช่ไม่ได้ แช่แข็งไม่ได้ครับ โอเคเอาแล้วพวก ล้ม เดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นเลยเว้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยมองอย่างไม่เห็นเลยเว้ย ขอตีหน่อยเถอะ อุ้ย เราเข้าใกล้ไม่ได้งั้นขอแบบว่า กระแทกผ่านเลยกระแทก กระแทก โอ้โหอะไรวะเนี่ย ทำไมไม่โดนล่ะครับ ยืด อีหยังวะไปไหนล่ะครับพี่ มานี่ครับมานี่โอ้โหไปนู่นอีกแล้วไปไหน <laughs> ไปล้มตรงกลางโอ้โหพี่มั่งโหดว่ะราชามั่งโหด ไปขึ้นข้างบนเหรอ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น เอ้าพระราชาโคตรเก่งอ่ะเหมือนเราแบบตัวประกอบอ่ะ เราตัวประกอบนี่ว่า เฮ้ยโดนไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอาว่ะ ท่านี้เลย ท่านี้เลย มึงง้างท่านี้เสร็จปุ๊บมึงก็เตะกูจำได้ แต่นี่มึงไม่เตะเว้ย <laughs> เออโหดจัด แล้วกูมาทำไมถามก่อนกูกลายเป็นตัวประกอบเฉยเลย แม่งแย่งซีน แย่งซีนกูหมดเลย ลิงผู้เป็นตัวประกอบครับ แย่งซีนจัดครับ โอ้โห
满城百姓
ในนามของประชาชน
感谢不尽。
ข้าขอขอบคุณ จ้า